สวัสดีครับผู้จัดการ
เป็นไงบ้างอะเรื่องที่ผมให้คุณไปติดต่อเซลล์ขายตู้อะ
อ๋อก็ใกล้จะมาแล้วครับแล้วทำไมผู้จัดการถึงอยากจะได้ตู้แบบมาติดตั้งในร้าน
ติดตั้ง
ทำไมผู้จัดการถึงอยากได้ตู้เนี่ยมาตั้งในร้านเราครับ
คุณเหน่งไม่เห็นนะในโซเชียลเนี่ยเขายังมีตู้ขายข้าวตู้ขายแมสตอนนี้พัฒนาไปถึงตู้ขายหมูกระทะแล้ว
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากกินอะไรก็ตังหยอดตู้แล้วก็กดออกมาก็ได้แล้ว
อ้าวนี่มาพอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
พวกผม
ะ
บ
นี่เป็นเซลล์ขายตู้ครับ
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ครับก็เห็นว่าเฮียนี่สนใจเรื่องตู้แปลกๆน้องๆครับ
ใครเป็นหัวหน้า
หนูค่ะ
นี่ฮะ
ขอโทษโอเคค่ะ
หัวหน้าใหญ่สุดครับ
ครับ
ขอโทษที่มาสายนะคะพอดีคุยกับทาง SpaceX ไว้อะค่ะว่าจะให้ตู้ของเราไปวางไว้ที่ดวงจันทร์
เดี๋ยว นี่คุณจะส่งตู้แช่อะไรพวกนี้ไปดวงจันทร์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าติดอยู่อย่างเดียวค่ะ
ติดอะไรฮะ
ไม่มีเงินเติมน้ำมัน
นี่ไงปัญหาใหญ่เลยตอนนี้น้ำมันขึ้นเอาขึ้น
ใช่ค่ะแพงแพง
โอ้โห
ทำไมอะ
ไม่ใช่คุณมาพูดเล่นอะไรกับผมเนี่ย
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เอางี้เดี๋ยวเรา present ตู้ก่อนดีกว่านะครับ
เอาทีละตู้ทีละตู้เลย
ของผมฮะจะเป็นตู้ที่สมัยก่อนนะฮะโด่งดังมากๆเลยครับผม
ตู้อะไรครับ
ตู้ดิเรกสาวบางโพฮะ
แต่ ไม่ใช่
นั่นเป็นของสมัยก่อนครับ
ถูกต้อง
ตู้ของผมนะฮะจะมาตีชนะทุกๆตู้เลยครับผม
ตีชนะ
ตีตลาดฮะ
ตีตลาดฮะ
ครับผม
<laughs> อาจจะตื่นเต้นหน่อย
ไม่ต้องตื่นเต้น
อ่าฮะ อันนี้เป็นตู้แนวทรงเหลี่ยม
เดี๋ยวเขียนเสร็จแล้วก็ส่งมาให้ผมดูด้วย
ครับผม
เอาให้ชัดเลยนะคุณรณชัยไหนขอดูนะฮะ
ว้าว amazing amazing
ครับผม
นะครับ
เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีอะไรเลยฮะไหนครับผม
อ๋อไอ้นั้นไม่มีฮะ
อยู่ไหนฮะ
อยู่นี่ฮะ มึงเขียนมึงบ้าปะเนี่ยมึงไม่เขียนไอ้นี่เขาละ
หมึกมันเลยครับผม
อ้าวงั้นไม่ต้องใช้นี้ present ตรงนี้เลยครับ
present เลยครับ
ของผมนะฮะมันคือตู้
เชิญครับ
shower box ครับตู้อาบน้ำนั่นเองฮะ
มันยังไงฮะมันดียังไงฮะ
เมืองไทยฮะ ร้อนตลอดเวลาครับผม
ถูกต้อง
นี่ฮะปุ่มนี้ครับสามารถจะปรับระดับของน้ำได้ร้อนมากร้อนปานกลางมีหมดเลยฮะ
อ๋อตัวนี้
ตรงนี้ครับปุ่มนี้เสร็จปุ๊บครับผู้หญิงฮะจะออกมาอาบน้ำให้กับเราครับผม
โทษนะปรับตรงนี้เหรอฮะ
ท่านครับอย่าจะกดมั่วฮะเดี๋ยวปุ่มเสีย
ตรงไหน ตัวที่
ครับ
ตาไม่ได้เอาแว่นมาตรงนี้เหรอฮะ
ครับ
ครับผมเด็กๆฮะ ก็จะออกมาอาบน้ำให้ครับ
สรุปง่ายๆก็คือตู้อาบอบนวด
ราคาเท่าไหร่ครับ
140,000ครับผม
แค่นี้นะ100,000 บาท100,000นี่กูเที่ยวได้ทั้งปีเลยนะเนี่ย
แต่มันจะคุ้มครับผม
คุ้มค่า
คุ้มข้างครับผม
ถ้าไม่สนใจแบบนี้แสดงว่าท่านเป็นคนชอบอยู่ที่บ้านถูกไหมฮะในเมื่อชอบอยู่ที่บ้านผมมีตู้สระผมครับ
ครับ ตู้สระผม
เป็นตู้สระผม
ช่วยวาดให้ผมดูหน่อย
โอเคครับ
มันเป็นยังไง
น่าสนใจมากค่ะ
อันนี้เป็นตู้สระผมยกสูงนิดนึงครับ
อธิบาย เอาครับ
นะครับ
ให้ชัดเจนเลยนะ
ใช่ครับตู้จะเป็นทรงเหลี่ยมก่อน
เหลี่ยมเหลี่ยมอย่างนี้
แหม เสือกไม่ติดตรงกูซะด้วย
ไม่เป็นไรงั้นคุณอธิบายดีกว่า
ฮะ แหม
โชคดีนะคุณนะวันนี้
พอหมดตรงกูซะด้วยตู้ของเราแบบคล้ายๆตู้ไอ้ใหม่การมีการสแกนเป็นอุโมงค์เข้าไปครับ
เอางี้โอ้โหไม่เห็นภาพ
เอาอีกแล้ว
ช่วยวาดรูปหน่อย
โอ้
ช่วยวาดรูปหน่อย
ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับ
ผมรักพี่ครับ
ได้ครับแม่
ช่วยวาดหน่อย
นะฮะตู้นี้เป็นตู้แบบสบายๆครับเราก็จะเป็นตู้ทรงเหลี่ยมนะก็จะขึ้นไปตรงๆแบบนี้นะครับนี่ครับ ขึ้นตรงไปแบบนี้นะครับทีนี้บางท่านถามว่าตัวคนเข้าไปทางไหน
เข้าทางไหนฮะ
หมึกอันนี้ต้องเค็มแน่ๆเลย ผมว่ากลิ่นนะครับมันเตะจมูกดีครับ
ของใหม่ของใหม่
ตู้นี้ก็จะเป็นอุโมงค์อันนี้เป็นโครงตู้นะฮะแต่ส่วนนี้เป็นช่องที่คนจะเข้าไปได้นะครับนะเลยจะเข้าช่องนี้ครับเข้าช่องนี้ปุ๊บทีนี้ก็จะมีปุ่มกดปุ่มกดจะอยู่ด้านบน
ไฟแรง
ครับ
นะฮะจะมี3ปุ่มด้วยกันนะครับอันมี3ปุ่มและ3ปุ่มเนี้ยสำคัญมากนะครับในเมื่อเอาตัวเข้าไปแล้วปุ๊บกดปุ่มแรกจะมีน้ำไหลออกมาลงที่ผมของท่านปุ่มที่2กดปุ๊บก็จะมียาสระผม
ครับ เป็นอะไร ปล่อยยา
ปุ่มที่3เป็นปุ่มสีแดงจะมีมืออัตโนมัติครับมานวดมาคึงมาบีบมาสระผมให้ท่านจนผมท่านเสร็จเรียบร้อยครับแล้วตู้ก็ราคาแค่10,000 กว่าบาทเท่านั้นเองราคาไม่แพงฮะราคาไม่แพง
อันนี้ น่าสนใจมากนะแล้ว
ใช้เวลานานไหมครับผม
ไม่นานประมาณ3 นาทีสระเสร็จ
ไม่ใช่ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่ฮะล้างหน้าผมเนี่ยนานไหม
ไม่นาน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 
อ๋อไม่นานนะฮะ
เฮ้ยผมสนใจนะ
อยากได้เหรอฮะ
ขอดูตู้ตัวอย่างหน่อยได้ไหมเอาตู้มา
อ๋อเดี๋ยวฮะเอามาไม่ได้ครับ
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้ตู้ตัวอย่างของเราอะสระลูกค้าอยู่หัวลูกค้าติดอยู่กับมืออัตโนมัติครับ
ของคุณนะผมไม่
นี่ครับ
อีกหนึ่งตู้ครับผม
มีงานต่อค่ะมีงาน
หยอกครับหยอกครับ
ของคุณตู้สระผมนี่ตู้
ครับผม
อาบน้ำ
เอาแล้วของคุณ
ตู้ของเรานะคะจะไม่พูดเยอะค่ะเจ็บคอนิดนึงคือตู้เราค่อนข้างดีมาก2ตู้เนี้ยมีหลักหมื่นหลักแสนหลักโอ้แพงมากหลักเราหลักสิบค่ะ
10 ล้าน
10 บาท ประมาณ50ก็ใช้ได้แล้วเริ่มต้นที่50 บาท
ของคุณเป็นตู้อะไร
เป็นตู้คลายเครียดอ้างอิงมาจากแบบว่าตลกคาเฟ่มีหลายระดับให้คุณเลือก
ไอ้ตู้คลายเครียดนี่มันเป็นอะไรฮะบรรจุมุกอยู่ในนั้นเหรอฮะ
ใช่ค่ะมีมุกเยอะมากอยู่ในนั้นแบบเวลาเครียดปุ๊บก็สามารถกดแล้วก็ฟังได้เลยค่ะ
คุณช่วยสาธิตมุกคร่าวๆหน่อยได้ไหมในตู้นะมันมีมุกอะไรมั้งลองยกตัวอย่างมาหน่อย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเมื่อเช้าเนี่ยโมบายนะคะเข้าห้องน้ำไปเอาสบู่มาถูมือ สบู่มาถูหมา สบู่มาถูหมู สบู่มาถูมือ
ถูกแล้ว
ค่ะประมาณนี้
นี่อยู่ในนั้นด้วย
มีในนั้นค่ะ
เอาวันนี้ออกแล้วเอาวันอื่นได้ไหม
ได้ค่ะเราสามารถแบบว่าฟรีกับลูกค้า
อันนี้แค่ลองเล่น
ครับอันนี้
อยู่แล้ว
ให้ดู
ใช่แล้ว
เป็นตู้รุ่นใหม่ฮะเดี๋ยวเราจะป้อนกับแก้มเข้าไป
ใช่ค่ะ
ขอดูตู้เลยเอามาหรือเปล่าเนี่ย
ได้เลยค่ะอยู่ทางนู้นเลยค่ะไปเอาเลยนะคะ
เชิญตู้มา โอ
นี่ครับ อันนี้เป็นตู้รุ่นใหม่ครับ
้ สวยงามมากสวยงามมากเดี๋ยว
ครับ
เฮ้ยขอโทษแล้วนี่อะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
เป็นภาพยนตร์ค่ะชื่อภาพผีบอกเข้าแล้วทุกโรงภาพยนตร์นะคะ
อ๋อเป็นภาพยนตร์
หน้าคุ้นๆไหมคะหน้าคุ้นๆไหมคะเนี่ย
โอ้สวยน่ารักทุกคนเลยอ่ะเป็นหนังเครียดหรือหนังอะไรฮะ
ใช่ค่ะ เป็นหนังตลกแล้วก็มีหนังผีเข้าไปด้วยค่ะ
ตอนนี้ฉายอยู่
ฉายอยู่ค่ะทุกโรงภาพยนตร์ใช่แล้วค่ะ
ทุกโรงภาพยนตร์ เฉียบขาดมากเลย
นี่ครับ
อ่ะขอหมุนตู้นิดนึงนะฮะ
มีอันนี้ตลกกว่าค่ะใช
อันนี้เป็นตู้แก้เครียดครับ
่
ตู้แก้เครียดนะ
ครับผม
อุ้ยมีเสียงนิดนึงนะคะเพิ่งสร้างเสร็จ
อ๋อมันมียังไงฮะระดับการบริการ
นี่บอกที่ว่าเริ่มหลัก10 50 บาทค่ะเครียดน้อย
เครียดน้อย
เครียดหน่อยปานกลางละ100 500
ครับ
แล้วก็ 1,000 แบบขนาดไมเกรนเลยแบบปวดมากๆก็ 1,000 ไปเลย
เอามุกแบบพัก50 บาทก่อนแล้วกัน
ได้ค่ะ
ได้ เฮ้ยผมยังไม่ได้โดนอะไรเลยฮะ
อันนี้แตะไม่ได้แตะมันก็จะมีเสียงตลกตลกออกมาครับ
ใช่ค่ะ
จริงป่ะ
ครับผม
พัฒนามาดีมาก
แค่แตะเนี่ยนะยังไม่ได้หยอดตังค์
ครับผม เอาแค่แตะตู้ นะฮะมีเสียงตลกครับ
ยังไม่ได้แตะเลย
หยอดนะต้องหยอดก่อนอยากจะดูมุกต้องหยอด
โอเค
ใช่ค่ะ
ก่อนฮะ
ได้
จะต้องแบบหยอด
ได้
เสียบก่อน
เดี๋ยวหยอดก่อนนะฮะคือใครเอาอะไรมาอุด หยอดไม่ได้อุดอ่ะ
ตู้มันขี้เล่นครับตู้เนี้ย
ตู้ตันอ่ะขี้แกล้งอีก มืออะไร
อ๋อไม่ใช่ฮะ
มืออะไร
อ๋อผมลืมไปไอตอนนี้ทำตู้เนี้ยผมลองเอามือไอมือสาบผมใส่เข้าไปด้วยอ่ะ
เอ้าคุณมาลองกับ
Collaboration เนี่ย collab กัน
ตู้ใครเครียดได้ไงเนี่ย
ขอโทษครับ
โอเคนะครับผมหยอดเลยนะครับ
เสียบแล้วนะคะ
อุ้ยอุ้ย
เร็วมากเห็นไหมคะบอกแล้ว
ดูดเงินเข้าไปเลยอ่ะ
ที่อื่นค่อยๆดูดปรื๊ดไอ้นี่พับเลย
หิวเงินค่ะ
อ่ะขอกดเลยนะฮะขายได้ อะไร
เมื่อกี้ไม่ได้กดปุ่มค่ะเขาก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องทอนเท่าไหร่
อ๋อต้องกดปุ่มก่อนโอเค
ต้องกดปุ่มก่อน 50 บาท
คลายเครียด โอ้พาค่อยเลื่อนละเหมือนกรุงทนเลยอ่ะ
มึงรูดเหี้ยอะไรมาตรงรวมตรง กูก็จะไปทางนี้มึงก็เสือกมาทางนี้มึงก็เห็นอยู่ว่ากูจะรูดทางนี้
มุกเหรอ
อันนี้มุกครับนี่เป็นมุก
ใช่เขาเป็นมุกเหมือนกัน
แน่
เลิศเลิศ
เล่นเหมือนตลกอ้วนผอมอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเลยที่วันนี้มาดูตู้คลายเครียดแก้เครียดกันครับผม คนที่ไหนเนี่ย
คนไทย
นั่นแหละคนไทย
ก็เล่นไปดิคุยเฮียอะไรกับกูล่ะตู้ในตู้ บ้าป่ะมึงอยู่ในตู้ เขาใส่โปรแกรมอยู่เสือกมาคุยกับกูซะงั้น
คนไทย
คนไทย
แม่อย่างเวลาอยู่ประเทศล่ะ
ประเทศไทย
นั่นแน่แล้วพ่อชื่อ
สุชัย
แล้วแม่ล่ะ
สวัย
ฮะ แล้วเวลากินข้าว
ผัดกะเพราไก่
กินขนม
ฝอยไทย
ดูหนัง
สุริโยไทย
นี่ดูที่ไหน
บ้านไผ่
เอ้าเฮ้ยเล่นค้าง
เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างค่ะ50 บาทมันแบบเครียดน้อยประมาณนี้
บ้าไอ้เฮียนัดอีกอย่างมึงไปถามคนที่ไหน
ไม่ได้ต้องดูให้จบ
ค่ะ
นัดกับมึงไว้คน
เขาพี่นึกว่าหนู
มึงบอกภาษามือ ไอ้เฮียแล้วอยู่มาหาคนที่ไหน
ค่ะ
คุณ
ค่ะ
ข้างในตู้ทะเลาะกันใหญ่แล้ว
เนี่ยเวลาตั้งเยอะแยะมึงก็ไม่นัด
มันอยู่ในระบบเครียดน้อยอ่ะ
พี่นึกว่าหนูได้
มึงคิดว่ามันง่ายอะมุกเงี้ยอยู่
เครื่องยังไม่ดับอ่ะ
อ๋อมันเป็นระบบของมันนะคะ
เหรอเอางี้เดี๋ยวผมให้เขาต่อให้เสร็จเลย
ได้
เอา50 บาทนี่แหละ
โ
ดู50 บาทก่อนเอาให้เสร็จเลย
เอา50 บาท
แม่งอะไรมาคนที่ไหนอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
เอาให้จบ
50แล้วนะ50แล้วนะ
อ่ะ50
50อันนี้ลื่นขึ้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะมาบอกท่านนี่คุณเมื่อวานนี่
อะไรอ่ะ
เมื่อวานผมไปที่งานมา
ทำไมอ่ะ
ผมก็เล่นตลกอยู่ดีเล่นเท่าไหร่แขกก็ไม่ขำ
เพราะอะไรอ่ะ
ผมก็เลยให้เด็กที่คณะไปดูที่ไหนได้ที่เขาไม่ขำผมเป็นคนใบ้ทั้งงาน
อ้าวเราทำยังไงทีนี้
ดีนะผมมีวิชาฝึกปรือมาเกี่ยวกับภาษาใบ้ผมก็เลยเล่นฮาเลยทีนี้
มันฮายังไงภาษามือ
เอาไม้ไปเก็บเลยผมก็ทักทายเลย
ยังไง ทะลึ่งหรือเปล่า
ทะลึ่งอะไรล่ะคุณ
เอ้ามาทะลึ่งอะไรกันคืออะไรภาษามืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมอธิบายเลยอย่างโค้งนี่
นี่คือ
สวัสดิ์ชูนิ้วก้อย
นี่อะไร
ดี
อ๋อดี
ท่านสุภาพบุรุษและสตรี
อันนี้คือสตรี
อันนี้สตรี
อ๋อแล้วเด็กอ่ะ
ถ้าเด็กก็
สองนิ้วยังเล็กอยู่
ทุกท่าน ข้า
นี่อะไร
ข้าปาดคอ
อ๋อข้าปาดคอ
พระพนมมือเจ้า
นี่เจ้าอะไรอ่ะ
เจ้ามือไฮโล
คุณดูตลกไงยืนตาลอยๆเนี่ยคุณ เฮ้ยคุณเป็นกำลังใจเขาหน่อยดิที่ของของคุณนะ
ไม่เขา
ตู้คืนตังค์ ไอ้อะไรของเขาเนี่ย
อย่างนี้ฮะถ้าลูกค้าไม่พอใจตู้เราจะคืนตังค์
ใช่ค่ะเขารับรู้ความรู้สึกของเราได้
เอา100เลย
ครับ
ทีนี้มุก100เขาบอกครับโอเคแสดงว่าเตรียมทีเด็ดแล้วทีนี้ปึ๊บไปแล้ว
อันนี้เครียดปานกลางใช่ไหมคะ
ปานกลางครับ100 ไม่ต้องทอนตัวนี้
ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่เห็นอย่างนี้เนี่ยผมไม่อยากจะคุยเห็นบอกคุณมีทีเด็ดมีเสน่ห์บนใบหน้า
แค่ผมกระพริบตาเนี่ยสาวๆมากันมาไปหมด
พูดไปเล่นไปๆผู้หญิงมาด้านซ้ายเลยกระพริบตาไง
จริง
หวานเสน่ห์ว่างั้นถ้าผู้หญิงมาด้านขวา ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 เฮ้ยโอ้โหที่สองเลย
ตลกไหมนะ
100 บาท
ตลกไหม
ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง100ผมได้มุกส้นตีนแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวฮะ
ผมเคยดูคุณอะไรตายเธอนี้กระดกคิ้วไอ้นี่มันขยิบตา
เฮียคงจะเครียดมากเกินไปมุกอย่างนี้คงเอาไม่อยู่แล้วล่ะ
ยังไงครับคุณ ยังไม่ได้หยอด
เห็นบอกว่าแค่กระพริบตาไม่เท่าไหร่
ผมนี่แค่อ้าปากหุบปากนี่ผู้หญิงเข้ามาแล้ว
พูดไปเล่นไป
จริงฮะ
อย่าง
ผู้หญิงมาด้านซ้าย
ผู้หญิงมาด้านซ้าย ผู้หญิงมาด้านขวา
แต่ถ้าผมหุบปากนี่ผู้หญิงจะหนีไปเลย
จริงดิ
จริงๆฮะ
หุบ อ้า หุบ อ้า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 หุบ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 อ้าอ้าอ้า อ้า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 หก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 
เฮียมีความสุขกับตู้ของเรามากเลยนะครับ
อันนี้มุกแถม
เฮียชอบไหมครับเฮียจ๋า
มึงยังมีหน้าถามกูเหรอกูชอบไหมเอาทีเด็ดเลย
เอาทีเด็ดอันนี้
500ไอ้ใหม่ครับ
ทีนี้แบบพร้อมกันได้ไหม
ได้ครับไอ้สัตว์แค่บอกตากับปากแล้วก็รูดมาก
ไอ้เหี้ย มึงบอกกับพริบตาซ้ายแล้วอ้าปาก กับพริบตาขวาแล้วหุบปาก ซ้าย ขวา ซ้ายซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวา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 ซ้าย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 ขวา
เป็นไงครับอ่ะเฮียเริ่มสนุกแล้วใช่ไหมครับ
เอาทีนี้ผมขอมุก500เลย
ได้ค่ะ
เฮ้ยแบงค์พันเฮ้ยแบงค์พัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คู่นี้จะอยู่ในตู้ตลอดใช่ไหม ไม่เปลี่ยนใครเลยใช่ไหมฮะเชิญครับ
คุณอยากรวยไหม
ผมอยากรวยฮะๆยังไงฮะ
พูดง่าย ฉันละสิ
ฉันละสิ
แต่ว่าพูดเป็นภาษาการ์ตูน
อ๋อถ้าแบบว่าปุ๊บฉันละสิฉันละสิตลกเขาเล่นกันเยอะแล้ว
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากขี่รถทัวร์
ฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากเป็นเจ้าสัว
ฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากตัวหุ้มทอง
ฉันละสิฉันละสิ
ใครอยากเป็นม้า
ฉันละสิฉันละสิ
แน่แต่ทีนี้เราเล่นเป็นแบบภาษาการ์ตูน
เอ้าเฮียอะไรครับ เฮียไม่ชอบเหรอ
ไปเอามาดัดมาแปลงแต่ไม่เป็นไร ผมไม่อยากดูมุกอย่างนี้ละ
ค่ะมันเครียดไงคะ
ไมเกรนขึ้น
ไมเกรนเลยดีกว่า
หยอดแบงค์พันเลยทีเดียว
เหมือนเอามุกมาดัดแปลง
แบงค์พันเลย
เฮ้ยตู้แบงค์พันมาเป็นตับเลย
โอ้ my god
เดี๋ยวหยอดนี่เลยนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หยอดแบงค์พันเลย เรียก
อะไรเฮ้ยมองไม่เห็นด้วย ไอ้สัสแล้วมองไม่เห็นด้วย
คุณครับผมได้ยินอะไรข้างในเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูมองไม่เห็นด้วย ไปแล้วนะเฮ้ยไปแล้วเฮ้ย ไปยังไงใครยังไงใครอยู่ไหน โอ้ย
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ